สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในเกม rov เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สิบสี่แล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาเล่น rov เหมือนเดิมนะครับ ข้อนี้มันมีทุกตัวเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ งั้นคราวนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้เลยกันแล้วกัน มูลาดไม่เอาไม่เอา เอาข้างกับอันนี้อันนี้แรดเลย เอาแรดนี่แหละ เอาแรด ผมเอาแรดนะครับ ขอดู skill แรดเดี๋ยว อืม skill มวยไทย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็โอ้โหโลเขียวละ ฟอน ฟอนไฟรัดออน ฉันเวลเขียวนะ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเริ่มเล่นกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
เราจะเป็น
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ลอยขึ้น มาไปนี้ก็ได้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเคโทษนะครับ มันมีเสียงรบกวนครับ โอเคนะครับ โอ้เดินเลยเดินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว แปะ เข้ามาดิ
เอ๊ะตัวนี้
ไปตายซะ เรียบร้อย แตกหนึ่ง เดี๋ยว แล้วต้องใช้อะไรบ้าง แจ๋ง
An enemy has been defeated.
โอเค โทษทีนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ
You have defeated an enemy.
เอาไว้แต่ ออน ออน เฮ้ย อันนี้ใช่อันเดียวปะ อ่า ใช่
ไหนคิดดีกว่า
โอ้ กดอะไรของผมเนี่ย โอ้ จะตายแล้ว จะตายแล้ว เดี๋ยวก่อน โอ้ ตายเรียบร้อย โอ้โห แจกหนู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีโอกาสเยอะมี
An ally has been defeated.
โอกาสเยอะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคเกิดใหม่ละ อยากมีกี่ตัว ละคร
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยได้สกิลใหม่ลอยขึ้น เออน่าจะเอา น่าจะเอาหมัดไกล
An enemy
ก็มาดีครับไม่ขนาดมือผมรอ
You have defeated an enemy.
แต่ แต่
Double kill.
อย่างง่ายอ่ะ โอ้โห แรที่เจอหัวกันเรีย อะไรตีกันต่อ แต่
Has destroyed a tower.
โอเคมาปุ๊บ
An enemy has been defeated.
มามาดิ เดี๋ยวจะลุมผมไม่ตรงไม่ก็แค่ขนาดมือรอ ก็มาดิมาดิโอ้ตายแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ผมตายเลยตายเลยตายเลย
An ally has been defeated.
โอเคตอนนี้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
ผมก็ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กด กดกระดิ่งผมด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผม โอเคนะครับคราวนี้
Ultimate.
ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
Double kill. You have defeated an enemy.
โอ้คราวนี้แหละเจ็ดตัวนะ
An ally has been defeated.
ครับ ตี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  แต่
Has destroyed a tower.
ตัวอะไรไม่มาเลย เอาหายไปไหนกันหมด หายไปไหนกันหมดเหรอครับ เออพี่
Bloodbath.
หายไปไหนกันหมดหายไปไหนกันหมดอ๋ออยู่นี่นี่ โอ้ยแล้วอันนี้อันนี้อันนี้แล้วกันโอเค กลับไปก่อนเพื่อน หลบไปก่อนเผื่อมีอะไรอันตรายครับบ๊อบบอม บ๊อบบ๊อบ
Defeated an enemy.
โอ้เกือบตายดีที่มีช่องว่าง
Your team has destroyed a tower.
ตายแตกแน่ แตกเรียบร้อย
Been defeated.
เรียบร้อยแตก
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย แตก
An enemy has been defeated.
แตกแล้วตอนเดี๋ยวนี้แตกเยอะว่ะ มาเลยขอให้คนมันเกลียนอะ ใครเข้ามาก็ซัดหมดอะ ขออย่างเดียวอย่าไปอยู่ตรงป้อม ถ้าอยู่ตรงป้อมนี่ผมอัดไม่ได้นะผมเข้าไปผมตายนะ
Destroyed a tower.
แต่เมื่อกี้ผมอยู่หน้าล็อบบี้ไม่ได้ เข้ามาดิครับโอ้ปุ๊บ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 มาดิมาครับก็มาดิฮะไม่กลัวไม่กลัวหรอก ออกก่อนชุบชุบ ชุบชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยค่ะได้สามคนแล้ว
Ultimate. Double kill.
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็น
Triple kill.
เห็นนั่นอยู่อะไรนะ เห็นที่ฮิวอยู่ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย มันจะ ทำไมมาสามตัวติดเลยไม่เคยเห็น อ่าชนะแล้ว
โอ้ผมไม่น่า
สุดยอดฮะ สำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันใครเป็น เอ็ม วี พี นะ
หน้าตาเหมือนนี่ โอ้
เอ็ม วี พี
แต่ไม่หน่อยนี่
ทำต่อ
อ๋อไม่ เออก็ได้ปืนโอ้โห จบฮะได้ปืนมา
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย